น้องเหมียวสองตัวปลาทูกับผักกาด ได้อาบน้ำแล้ว น้องอารมณ์ดีเดินกันเป็นคู่เลย ได้อาบน้ำแล้วสบายตัวทั้งสองตัวเลย จะนั่งคู่กัน เวลาเดินก็เดินคู่กัน คู่นี้นะเขารักกันปลาทูกับน้องผักกาด เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มองภาพเพลินๆนะคะ อย่าไปเครียดกับชีวิตประจำวัน พักผ่อนสายตาด้วยภาพแมวที่น่ารักน่ารักนะคะ ทุกๆวันครอบครัวของใครหลายๆคน ก็มีแต่ความวุ่นวาย และเรามาดูภาพน่ารักของน้องเหมียว มันทำให้ผ่อนคลาย เหมียวเหมียวนะลูก กัดครับ ไม่ควรนะลูก มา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 อ่า